ไม่พี่น้องวันนี้ผมก็ นี่ครับมาไถนาครับ เจ้าลุงเพชรไถนาครับวันนี้ ครับโอ้มือหันผมไม่ได้ถ่ายเบิ่งนะครับจมอยู่หม่องนึงครับ เห็นไหมครับจม แบบอื้อหือ ครับ ครับครับ ขอ ผมต้องขอโทษขออภัยนะครับ ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ นี่ครับครับ พี่น้องเห็นว่า ผมมานั่งอยู่ห่มนะครับว่าแดดครับ ตาผมนะครับเป็นคนไทยครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งใหม่ครับ ผมขอหยุดก่อนแป๊บนึงนะครับ นี่ครับมาต่อนะครับ เมื่อกี้ผมไป นั่นมาครับ เดี๋ยวผมพาไปหมองห่มหมองนะครับ หมองพวกไม้ ครับต่อเลยครับ ครับตรงเมื่อวานหมองจมเนาะ มือมือก่อนครับขออภัยครับ รถติดลมรถติดลมแล้วโอ้โห เลี้ยวเลี้ยวโอ้โหครับ นาให้ใหญ่เลยครับ โอ้โหดูครับเราจะรอถ่ายสคริปต์ อืม โอ้โอ้โอ้จะเจอสัตว์เด็กไหมครับวันนี้ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับอือหืออือหือ อย่างแรงครับอย่างแรง ครับ ปรับหางครับ ปรับหางเลยครับ ดูครับ ปรับหาง โอ้ บ่มีกบมีเขียดเต้นออกมาแล้วครับ ดูครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พร้อมนะครับ ช่องนาเนียสุกี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ผมกดต่อเลยครับ ปีครับ ก็บ่มีคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายครับ เงียบๆจักหน่อยครับ ได้ยินแต่เสียงไถ อืม นี่ก็จะมีอย่างมากมายครับพี่น้อง คลิปนี้ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องนาเนีย สุกรีด้วยนะครับ สวัสดีครับ